สวัสดีค่ะ พบกับ 1112 Auto นะคะ วันนี้เรามี Venturi Diesel นะคะ เป็นรถครอบครัวยุคใหม่นะคะ ที่ไว้ใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆ แล้วก็ยังเดิมๆทั้งคันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปรีวิวตัวนี้กันนะคะ เป็น TOYOTA VENTURY 3.0G ปี 2017 นะคะ ไปดูกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นชุดโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมเลย ตัวนี้ด้านหน้าถือว่าสวยงามนะคะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะคะ คันนี้นะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดนะคะ ซ้ายขวากาบข้างก็เดิมๆเลยนะคะ ตกแต่งเป็นสไตล์ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบสไตล์ VIP เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะ ออกห้างมาอยู่ที่1,400,000 กว่าบาทเลยนะคะ แต่ตัวนี้เราขายถูกมากๆเลย เดี๋ยวเราค่อยไปคุยราคากันทีหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีกระจกเป็นไฟฟ้าโครเมียม มีคิ้วข้างบนให้ตัดทั้งคันเลยโครเมียมสวยมากนะคะ ดีไซน์ตัวนี้นะ มีกันสาดให้มือจับโครเมียมนะคะ สวยงามมากดูแนวยังตรงดิ่งอยู่เลยนะคะ เป็นประตูไฟฟ้า ทั้งสองด้านเลย เปิดมาแอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะ เรามาดูข้างกันล้อนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ขอบ 15 นะคะ เป็นยางขอบ 15 ยางก็ยังใหม่ๆอยู่นะคะ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลัง สัญลักษณ์เวนจูรี่มีตัว G ให้เรียบร้อยค่ะ สวยงามด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันใหญ่มากๆ คันนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็กว้างมากข้างหลังสำหรับเก็บของพวกสัมภาระพวกเสื้อผ้าอะไรได้เยอะเลยตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะพับได้นะคะ เราต้องถอดหมอนตรงนี้ออกก่อนเนาะ พับเบาะไปแล้วก็ดันขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ สามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยนะคะ คันนี้ถือว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันสวยงามเดิมๆนะคะ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถพร้อมใช้งานเลย ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำ เป็นดำด้านนะคะ ดำเข้มข้างในก็จะตกแต่งด้วยแบบเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ค่ะมาดูประตูด้านข้างกัน ข้างในตกแต่งด้วยหนังสีดำนะคะ ตัดกับพลาสติกนะคะ กระจกไฟฟ้ามีม่านให้เรียบร้อย สวยงามลำโพงนะคะ มีที่จับขึ้นลงให้ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะธรรมดานะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไมล์กันนะคะ ไมล์ตัวนี้ก็อยู่ที่ 190,000 ต้นๆนะคะ ถ้าเทียบกับสภาพรถใหม่ๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของไมล์แล้วนะคะสำหรับรถใช้งานแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าๆนะคะ แต่เรายังได้รถที่ว่าสภาพดีๆ การใช้งานยังดีๆไปนะคะ
เรามาดูด้านในตรงนี้กัน มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลย สวยงามเรียบร้อยนะคะ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกหักนะคะ มีไฟให้พร้อมเรียบร้อย มีที่จับมือให้ขึ้นลงสะดวกสบาย ตรงนี้ โหค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ใส่สมุดเล่มอะไรสำเนาอะไรได้เยอะเลยค่ะ คอนโซลก็ยังเรียบใหม่กริบเลยนะคะ ไม่มีรอยเลยนะ ถือว่ากว้างมากเลยนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยโครเมียมด้านในสีเงิน มีวิทยุนะคะ FM AM ให้นะคะ เสียบ CD DVD ได้ AUX USB นะคะ แอร์ปรับมือให้เรียบร้อยนะคะ มีที่จุดบุหรี่ให้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ ผู้หญิงอะขับได้ง่ายๆสบายเลยค่ะ ขับสนุกมากคันนี้บอกเลย เป็นรถแบบ รับส่งนักเรียนนะคะ หรือขับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูตรงคอนโซลกลางนะคะ สามารถวางของกินได้เพียบเลยนะคะ มีรูข้างๆให้อีก มีที่วางแก้วน้ำให้อีก ตรงนี้อีก โอ้โห ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เปิดมาด้านในที่ โอ้โห ใส่ของได้เยอะมาก คันนี้ถือว่าสุดยอดเลย ค่ะ เรามาอยู่ด้านในกันนะคะ มันจะเป็นเบาะ3แถวให้นะคะ ตรงนี้ก็มีแผ่นยางให้เรียบร้อยตรงพื้นนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะเวนจูรี่เลย ดูโลโก้เลยค่ะ เบาะก็เดิมๆเลยนะคะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเดินให้ดูนะคะ ข้างในค่อนข้างกว้างนะคะ แบบว่าเดินเบียดกันได้เยอะเลยนะคะ คันนี้ถือว่าใหญ่มากนะคะ ตอบโจทย์กับการที่ว่านั่งแบบคนแบบว่าไปได้หลายๆคนเลยนะคะ ไปเที่ยวมีแอร์ให้ รอบตัวเครื่องเลย แอร์เยอะมากนะคะ รับรองว่าเย็นสบายแน่นอนนะคะ ระหว่างหัวช่องว่างระหว่างหัวถือว่าเหลืออีกเยอะเลยนะคะ สามารถเดินเข้าเดินออกได้สบายเลย เรามาดูข้างในแถว3กัน ตรงนี้ก็นั่งได้อีก4คนเลยนะคะ ข้างหลังเบาะอีกข้างนึง ถ้าเราไม่นั่งเราก็สามารถพับเก็บวางของได้นะคะ ข้างในถือว่ายังใหม่มาก โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตัวเครื่องกันแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องใกล้ๆกันเลย เราสตาร์ทเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลนะคะ อยู่ที่ 136 แรงม้านะคะ เครื่องก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูน็อตเลย น็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ก็กลมๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ รถยังเดิมๆอยู่เลย ค่ะ ตัวนี้ก็เครื่องก็เดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปคุยราคากันนะคะ สำหรับราคาตัวนี้นะคะ TOYOTA VENTURY 3.0G เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 698,000 บาทย้ำนะคะ 698,000 บาทนะคะ ซึ่งประหยัดมากกว่าที่เราไปออกห้างป้ายแดงไป 7-8 แสนเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถใช้งานเลยนะคะ ไมล์ก็อยู่ที่แสนกว่าๆก็คือมาตรฐานสำหรับรถตู้อยู่แล้วนะคะ คันนี้โดยรวมก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถที่ หายากนะคะ แล้วก็นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็มีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เรานำรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้านแบบฟรีๆเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมจองเพียงแค่ 5,000 บาทเองนะคะ แล้วเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ลูกค้าฟรีอีกนะคะ หรือลูกค้าสนใจอยากมาดูรถที่เต็นท์ของเรานะคะ เลยสายใต้ใหม่มาเพียง 900 เมตรนะคะ ซ้ายมือนะคะจะเห็นเป็นเต็นท์ 1112 ออโต้ป้ายสีเหลืองๆใหญ่ๆนะคะ หรือว่าจะติดต่อเราช่องทางด้านล่างนะคะ เพจ Facebook 1112 ออโต้นะคะ หรือติดต่อสายด่วนด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเรามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย